ครับ วันนี้VEE TIRE CO ภูมิใจนำเสนอ ยางในกลุ่มของเสือภูเขานะฮะ โอเค ยางในกลุ่มเสือภูเขาเรามีที่ติดรถเลย ตัวนี้เลยครับพี่ขายมาจัดจ่ายเลย เป็น Mission นะฮะ ครับ compound ดี แล้วก็มีจุดเด่นอยู่ที่ขอบ skin wall ของเรา Mission skin wall เรามีทำตั้งแต่ยาง 26 27.5 ถึง 29 นะฮะ หน้ากว้างที่เหมาะสมก็คือ 2.10 ใส่แล้วหล่อเต็มคันรถแน่นอน แล้วก็มียางในกลุ่มของ City Bike พวกนี้ฮะ เป็นยาง 700 เป็นยาง ที่เอาไว้ใช้ในถนนเมืองไทยในเมืองได้อย่างดี สำหรับกลุ่มเสือภูเขา เราก็มียางเฉพาะทางเรียบเหมือนกันนะฮะ ก็จะเป็นในตัวเนี้ยฮะ Speedster ครับ จุดใหญ่ของเราเลย งานของเราอยู่ที่ fat bike ฮะ ยาง fat bike ของ VEE TIRE CO ภูมิใจนำเสนอมาก โอเค นี่ยาง fat bike ในกลุ่ม VEE TIRE CO ในนามวีลับเบอร์นะฮะ ในตอนนี้เรายังทำ fat bike ที่เป็นขอบ skin wall อย่างนี้ออกมาเหมือนกัน แต่ตอนนี้ ของยังไม่ ผลิตไม่ทันไม่ค่อยนำเข้าตลาดมา เอาไว้ตอนนี้ให้แฟนๆมาติดตาม ที่กลุ่มเสือภูเขากันก่อนนะฮะ ในกลุ่ม ยาง skin wall ของเรา ฝากผลงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ